สำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพหลาย ๆ อย่างรุมเร้าและเรื้อรังมานานหลายสิบปีเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ซึ่งปัญหาเหล่านี้มักจะมาพร้อม ๆ กัน และที่สำคัญเนี่ยนะคะ ถ้าอาการรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ จะทำให้เกิดอาการติดเชื้อได้ง่าย มีอาการสูญเสียการมองเห็นขึ้นเรื่อย ๆ หรือบางคนรุนแรงถึงขั้นตาบอดก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ การรับประทานถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบต จะเป็นการดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่ภายใน โดยการปรับสมดุลทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของคุณไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ขยายหลอดเลือด ลดการเกาะตัวของลิ่มเลือด และยังช่วยลดการเกาะตัวของไขมันตามผนังหลอดเลือดได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ การรับประทานถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตนะคะ จะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับและไต และเมื่อรับประทานเป็นระยะเวลานานไม่เกิดผลเสียต่อตับและไตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ และเป็นการดูแลสุขภาพและปรับสมดุลของร่างกาย ตั้งแต่ต้นเหตุของการเกิดโรคเลยค่ะ